สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ชุดเปิดคลิปจะแปลกๆหน่อยนะ ก็น่าจะไม่เคยเห็นเราใส่ชุดนี้อะไรอย่างนี้ จะบอกว่าก็จริงๆที่ตั้งใจทำคลิปวันนี้นะคะ เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนไปหาเดวี่กับเจนนี่นะคะ แล้วก็ตอนเย็นจะพาไปหาหนิงหนิงจากบ้าน Be My The Series ด้วยนี่วันนี้เราแบบว่าเดินสายนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เลยแบบเออถือโอกาสเปิดคลิปตั้งแต่เช้าเลย มันมีน้องๆอ่ะหลาย ๆ คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในแบบที่เรารู้จักกันนะเขาก็จะสงสัยว่าไม่เป็นตำรวจจริงๆหรอ รับราชการจริงๆหรออะไรอย่างเงี้ยแบบแล้วทำไมถึงไปหาน้องได้ตลอดอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ก็เลยจะถ่ายคลิปให้ดูว่าจริง ๆ แล้วอ่ะเอองานของเรานะคะ มันสามารถไปหาน้องได้จริง ๆ นะ โดยที่ไม่ได้หนีราชการไปนะ แต่ว่ามันเป็นการเคลียร์งานที่ทำยังไงก็ได้ให้มันแบบเสร็จก่อนเวลาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาประมาณแปดโมงเช้านะคะ ก็กำลังจะออกไปตรวจเวรเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าในหนึ่งวันเนี่ย ในการแบบพาไปหาน้องด้วยอะไรด้วยเนี่ย เราทำยังไงไปส่วนเจ้านี่นะคะ คือคู่หูเราเอง ชื่อว่าเจ้าลูอิส เป็นสุนัขตรวจค้นหาวัตถุระเบิดนะคะ ไป ขึ้นรถเร็ว Good boy ก็เล่าให้ฟังอย่างนี้เลยแล้วกันนะคะ ระหว่างรอคู่ตรวจเนาะก็คือจริง ๆ แล้วอ่ะเมย์อ่ะเป็นชุดปฏิบัติ ชุดปฏิบัติหมายถึงแบบเออเราอ่ะต้องเป็นแบบฝ่ายฝ่ายปฏิบัติการอ่ะ ไม่ใช่แบบว่าอยู่ธุรการแบบว่าจันทร์ถึงศุกร์หรืออะไรแบบนั้น อืม ทีนี้มันก็อย่างบางคนบอกว่าเอ้ยทำไมเสาร์อาทิตย์แบบดูลำบากอะไรเงี้ยแบบต้องแลกเวรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็อย่างที่บอกอะว่าเวรมันหมุนไปเรื่อยๆมันไม่ได้หมายความว่าเราจะหยุดเสาร์อาทิตย์ แล้วก็ในวันธรรมดาก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องทำงานแบบแปดโมงเช้าเลิกห้าโมงเย็นเหมือนกันอะไรเงี้ย อย่างวันนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนอะไปดูว่าในหนึ่งวันนะคะ เราทำอะไรบ้างแล้วก็ไปหาน้องได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะเราก็จะไปตรวจรถไฟฟ้าใต้ดิน ซึ่งจะใช้เวลาตรวจประมาณแค่ประมาณสักสองสามชั่วโมงประมาณนี้ แล้วก็เราจะกลับมาเปลี่ยนเสื้อผ้า โนกลับมาแล้วก็ต้องอดูแลน้องๆก่อนนะคะ ฝึกสุนัขให้ข้าว ล้างคอกนู่นนี่นั่น แล้วก็เราถึงจะสามารถอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วไปหาน้องได้ แต่ดูที่ว่าทั้งหมดเนี้ยเราจะสามารถทำทันในหนึ่งวันไหม ไปกันเลยไป โอเคทุกคนตอนนี้เป็นเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีนะคะ เราก็วาบมาอยู่ที่ เอ่อ เอ็ม บี เค แล้วนะคะ ก็กำลังจะไปขึ้นรถไฟฟ้าเพื่อจะไปสถานีพร้อมพงษ์แล้วก็เดินไปที่ M Sphere นะคะ ก็คือเมื่อกี้เราอ่ะเอ่อตรวจสถานีอะไรเสร็จตอนประมาณสักสิบโมง แล้วก็ กลับไปถึงกองประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่ง แต่ว่าด้วยความรีบเร่งนะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายช่วงที่กลับไปถึงกองแล้วว่าจริงๆเราทำอะไรบ้างนะคะ ซึ่งก็ใช้เวลาประมาณสัก สี่สิบ นาทีในการที่จะจัดการน้องหมานะคะ ล้างคอกให้ข้าวนู่นนี่นั่นนะคะ ซึ่งตอนนี้จริงๆแล้วเรามีสุนัขในความดูแลทั้งหมด หก ตัว แล้วก็มีของตัวเองที่อยู่บนห้องอีกสองตัวนะคะ แต่ว่าไอ้สองตัวที่อยู่บนห้องอ่ะ ตื่นมาจัดการตั้งแต่เช้าแล้วเนาะ ก็สามารถทิ้งให้อยู่กันเองได้นะคะ กับแมวอีกสองตัว อืม แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้เราไปหาน้องกันนะคะ จะทันไหมเนี่ยอีกสิบนาที ไปไปไป ตอนนี้ก็เที่ยงตรงแล้วนะคะ น้องมาหรือยังก็ไม่รู้เพราะว่าไม่ได้โทรหาใครเลย แล้วก็เมื่อกี้ไปเปลี่ยนรถไฟที่สยามก็ยังมีเวลาเนาะ แวะซื้อของโปรดของเดวี่นะคะ ซื้อไปให้น้องทุกรอบแล้วน้องก็บอกว่าชอบมากก็เลยจัดไปให้อีกหนึ่งกล่องวันนี้ เดี๋ยวเรารีบเดินไปกันดีกว่า ถึงชั้น เอ็ม ของห้าง เอ็มสเฟียร์แล้วนะคะ แหมออกเสียงยากจัง แต่ว่างานอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ โอ้เจอแล้วใกล้มาก น้องมาแล้วหรือยัง ก็ไม่แน่ใจ เข้ามาแล้วเจอคุณแพทขอแวะก่อนละกัน น้องอยู่ไหนไม่รู้ไปหาน้องก่อนเนาะ
เธอต้องเป็นของฉันให้ได้ได้ได้ Cause you never say bye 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 Ooh but you get lucky baby boy ไอ้เต้าความรักอยากจะเข้าไปยุ่งเจ้าคนน่าฟังอย่าแก้ไป ฉันรู้เธอหวั่นไหว ฉันรู้เธออ่อนใจชอบฉันใช่ไหม Tell me tell me boy show me show me boy baby boy ยังตึงเลยนะ อย่ามาทำเป็นเหมือนอย่าดึงได้ไหมอย่าแกล้งนานแต่ฉันไม่ต้องฟัง ที่อยากพยายามถ้าเธอชอบฉันฉันก็ชอบเธอ
งั้ ปอโทก็ไม่ต้องต่อแล้วไม่ไม่จะจะจบอยู่แล้วก็ไม่ต้องเรียนแล้ว <laughs> อ่า เหลือสองโอเคค่ะ ลืมถ่าย vlog ต่อไปเลย ก็จริงๆเจอน้องๆอ่าเจอเดวี่เจอเจนนี่ตั้งแต่ ประมาณเที่ยงครึ่งเกือบเกือบบ่ายโมงนะคะ แล้วก็แยกกับน้องไปตอนประมาณสัก บ่ายสองครึ่งประมาณนี้ หลังจากนั้นเราก็เตล็ดเตร่อยู่แถวนี้แล้วก็แอบขึ้นไปดูงาน Netflix ข้างบนนะคะ ก็เจอพี่เชอร์กับ มิวสิกด้วยแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ลงมาหาที่นั่งแล้วก็ตอนนี้หกโมงเย็นแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะขึ้นไปหาเด็กๆบ้านบีไมนะคะ ก็น่าจะเสร็จสิ้นภารกิจของวันนี้แล้ว เดี๋ยวไม่รู้ว่าน้องมาหรือยังนะคะ เดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูกัน
ใช่เธอหรือเปล่า ที่จะไม่ทำให้ฉันต้องผิด หวัง รักเธอได้หรือเปล่า ฉันรักเธอได้ใช่ไหม Is it you ที่จะรักกันไปทุกวัน เธอใช่ไหมคนนั้น ที่พร้อมจะมีกันและรักฉันทั้งหมดใจ Is it you ก็ยังไม่ค่อยจะแน่ใจ มันติดที่ตรงไหน เป็นคำถามอยู่ภายใน ก็หวังให้เป็นเธอ
ทุกคนตอนนี้อีก สิบห้า นาทีสองทุ่มนะคะ เราเพิ่งเสร็จจากน้องๆ Be My The Series นะ ก็สู้ชีวิตอีกแล้ว เดี๋ยวต้องแบบรีบกลับไปที่แฟลตนะคะ แล้วก็รีบอาบน้ำแต่งตัวนู่นนี่นั่น แล้วเดี๋ยวจะมีน้องๆมารับไปหาพี่วักที่ขอนแก่นต่อนะคะ ซึ่งไม่ไปไม่ได้นะ เพราะว่าต้องไปจัดการรถแห่
ทุกคนเมื่อกี้เอ่อปิดคลิปไม่จบนะคะ เพราะว่ารถไฟมาพอดี ก็เลยตอนนี้กลับถึงห้องแล้วแล้วก็เตรียมตัวทุกสิ่งอย่างแล้วจะไปงานบ้านพี่วักต่อนะคะ ที่ขอนแก่นตอนนี้กำลังรอน้องมารับนะ ก็เลยมาปิดคลิปให้มันเสร็จๆก่อนเนาะคลิปนี้เป็น one day ที่แบบ เป็น one day trip with May ที่แบบว่า วุ่นวายมากแล้วก็ เอ่อดูดพลังไปเยอะพอสมควรนะคะ ปิดคลิปแล้วเดี๋ยวอีกสักสิบนาทีเดี๋ยวน้องมารับก็จะเปิดคลิปใหม่เนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเจอกันในคลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปวักไปทั่วทัวร์สี่ภาคจังหวัดสุดท้ายนะคะ ก็คือจังหวัดขอนแก่นเนาะก็ระหว่างรอน้องมารับก็อาจจะหลับสัก ห้านาทีสิบนาทีแล้วเดี๋ยวค่อยตื่นมาเจอกันใหม่นะจ๊ะ บ๊ายบาย